สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สวัสดีท่านผู้มีอุปการะคุณทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมแชมป์พิมพ์นิยมก็มารายงานตัวนะครับ เหมือน เช่นเคยแบบทุกวันนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวนี้ก็จะ พบกันแทบทุกวันนะครับ พบกันแทบทุกวันนะครับ มีพระมาให้ดูทุกวันนะฮะ มีพระมาให้ดูทุกวันนะครับ ก็เป็นพระที่ผมเก็บสะสมไว้นะครับ อาจจะมีของเก่าๆบ้างนะครับ ของใหม่บ้างนะครับ ปะปนกันไปเนาะ ปะปนกันไปนะครับ ก็ เดี๋ยว เรามาเริ่มดูพระกันเลยดีกว่านะ จะไม่พูดเยอะนะครับ อ่า ลูกค้าใหม่นะครับ เอฟ ซี ใหม่นะครับ ต้องการที่จะปิดพระนะ ผมก็จะมี กฎนิดนึงนะครับ ของ ของ ของช่องนะครับ กฎนิดนึงนะครับ ก็ดูให้ชอบก่อนนะครับ ดูให้ใช่ก่อน ผมเน้นนะ เน้นดูให้เป็นนะฮะ เน้นลูกค้าที่ดูเป็นนะครับ ดูให้ได้นะครับ แล้วก็ มาปิดไปนะครับ แบ่งปันกันไปนะครับ ปิดในราคาแบ่งปันเนาะ ในราคาแบ่งปันนะครับ ก็ มีหลายชิ้นนะครับ มีหลายชิ้น ที่ว่า ผมรักๆนะครับ ผมรักๆนะ แล้วก็เคยเอามาลงในคลิปต้นๆนะครับ ที่เปิดไว้แพงๆ ก็ ทำมาตอนนี้ อี พี ที่เจ็ดสิบเจ็ด แล้วนะครับ ก็ เอามาแบ่งปันบ้างนะครับ เอามาแบ่งปันบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยดีกว่าเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยดีกว่านะครับ ราคานะครับ ผมเน้น เน้นนะครับ เน้นโทรถามนะครับ แล้วก็ แล้วก็แอดไลน์มาขอรูปนะครับ จะไม่แจ้งราคาใน ใน ในช่องไลฟ์นะครับ ในช่องไลฟ์นะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกนะครับ คนเรา เงินในกระเป๋าไม่เท่ากันนะครับ เงินในกระเป๋าไม่เท่ากันนะฮะ บางคน ผมหยิบ อ่ะ พอเดิมมา อันนี้นะ ตัวอย่างนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวผมจะขยายให้ดู อันเนี้ย A B C นะครับ อันเนี้ยเป็นพิมพ์ C นะฮะ นี่ พิมพ์ C นะครับ บล็อกที่พิมพ์ พิมพ์ที่สามนะครับ เป็นพิมพ์ที่สาม ค้างไม่แตก แขนยังไม่แตกนะครับ นี่ แขนเริ่มแตกแล้วนะครับ นี่ แต่ยังไม่แตกนะครับ ก็ อันนี้เป็นอัลปาก้านะครับ เป็นเนื้ออัลปาก้านะฮะ อย่างเงี้ย สมมติผมหยิบมา ผมบอก ผมเปิดอยู่ สามหมื่น นะครับ คนที่ต้องการอยากจะซื้อ หมื่นห้าพัน เนี่ย ไม่ซื้อไม่ได้นะครับ ซื้อไม่ได้นะครับ ตอนนี้ผมจะเน้นว่า ราคาสอบถามกันดีกว่า โทรมาสอบถามกันนะฮะ โทรมาสอบถามกันนะครับ เนี่ย อันนี้เป็นพิมพ์ พิมพ์ C นะครับ พิมพ์ C ก็คือพิมพ์สามนะครับนี่ดอเด็กแตกนะครับ อันนี้คางยังไม่แตกนะครับ คางยังไม่แตก นะ นี่อันนี้ก็เป็นพระล้างนะครับ เป็นพระล้าง เป็นพระล้างผิวนะ เจ้าของล้างมาเหมือนกันนะครับ นี่ดูใบหูนะครับ ให้ดูนะครับ ดูใบหูการแต่งตะไบ นะนี่ดูสังกตินะครับ ดูการเดินตะไบองค์นี้ตะไบทั้งองค์นะ แต่งตะไบเดินตะไบทั้งองค์นะครับ องค์นี้เป็นอัปปาก้านะครับ นี่ องค์เนี้ย หลวงพ่อเดิมนะครับ ตัวหนังสือก็จะไม่ค่อยสวยแล้วนะครับ นี่ตัวมอม้าตัวเด็กแตกเป็น ตัวเด็กแตกเป็นซอสลาแล้วนะครับ นี่ ตอนนี้แขนเริ่มเริ่ม เริ่มจะแตกนะครับ แตกก็ยังเป็นพิมพ์ดีอยู่ก็ยังมีเป็นพิมพ์ดีอยู่นะครับ นะฮะ นี่ถ้าเกิดค้างแตกหน้าแตกบล็อกหน้าแตกก็จะเป็น เขาจะตีเป็นพิมพ์ C หมดนะครับ เป็นพิมพ์บ๊วยนะครับ อ่า เป็นพิมพ์ D A B C D เป็นพิมพ์ D นะครับ ก็คือเป็นพิมพ์สี่นะ พิมพ์หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ นี่ อ่า ใคร ใครดูได้นะครับ องค์นี้นะฮะ ผมจะให้ดูว่าเนื้ออัปปาก้าเขาเก่านะ แต่ผ่านการล้างมานะครับ นี่ จะมีสนิมขุ่มๆขึ้นนะครับ ให้เห็นเพราะพระเขาล้างมา นี่ ตะไบนะครับ แต่งตะไบ เอาเป็นว่าราคานะ ไม่แพงมากนะครับ ไม่แพงเท่าไหร่นะ ผมให้จับต้องกันได้นะครับ ซื้อกันได้ พอได้ซื้อได้ขายกันแล้วกันนะครับ พอได้ซื้อได้ขายนะครับ อ่า นะครับ นี่ พอเดิมนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเรื่อยๆนะครับ อันนี้นะครับ อันเนี้ยเป็นกิ่งจอมสุรินทร์นะครับ ผมเคยไลฟ์แล้วนะครับ แต่ตอนนั้นเปิดไว้แพง คนถามเยอะมาก ถามเยอะมากนะ ถามหลายสิบคนนะครับ ยี่สิบสามสิบคนต้อง ต้องมีละ มีนะครับ โทรมาถามนะฮะ ผมเปิดแพงนะครับ เปิด เปิดแบบ เปิดราคาเหมือนไม่ได้ขายนะครับ นะ เปิดราคาเหมือนแบบ เปิดหลักแสนดีกว่านะ ผมเปิดเป็นแสนนะครับ แต่องค์นี้ผมซื้อมาไม่แพงมากเท่าไหร่หรอก ซื้อมาหลักหมื่นนะครับ ซื้อมาหลักหมื่น นะฮะ ตอนนั้นเปิด แสนหนึ่งแสนสอง เปิดเป็นแสนนะครับ ก้นทองคำนะ นี่ กิ่งจอมสุรินทร์นะครับ หลวงปู่ดูลปลุกเสกนะ หลวงปู่ดูลปลุกเสกนะครับ เคยเอามาไลฟ์รอบหนึ่งแล้วนะครับ ลูกค้าถามเยอะนะครับ แต่ปิดไม่ได้ เพราะผมเปิดแพง เปิดแผง เปิดเป็นแสนนะครับ นี่กิ่ง กิ่งจอมสุรินทร์นะครับ พิธี หลวงปู่ดุลปลุกเสกนะครับ นะ ก็ ให้ พี เอฟ ซี ได้รับชมกันนะครับ ใครสนใจก็โทรสอบถามนะครับ แอดไลน์มานะฮะ อันนี้เป็น เขาเรียกปางซ่อนหานะครับเนื้อเมฆสิทธิ์ ปางซ่อนหาเนื้อเมฆสิทธิ์นะครับ อันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะฮะ พิมพ์ใหญ่นะครับ เป็นพระยุคต้นๆของ หลวงพ่อทับนะครับพิมพ์ใหญ่ปางซ่อนหา ปางซ่อนหาเนื้อเมฆสิทธิ์นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูพระ ปิดตานะครับ พระปิดตานะครับ อ่าอันนี้นะฮะ พิมพ์ปั้นนะครับอันนี้ปิดตาพิมพ์ปั้น องค์นี้ องค์เนี้ยองค์นี้ก็เป็นพิมพ์ เป็นพิมพ์วัดเครือวันนะ องค์นี้ผมตีวัดเครือวันแล้วกันนะมีทองมีอะไรเนี่ย นะครับ ตีเป็นพิมพ์ปั้นวัดเครือวันแล้วกันนะครับ บางคนเขาบอกพิมพ์ปั้นก็ต้องตีวัดปากทะเล วัดปากทะเลจะไม่ใช่พิมพ์แบบนี้นะ วัดปากทะเลจะเป็นแบบอีกพิมพ์หนึ่งนะเนื้อก็จะเป็นอีกเนื้อหนึ่ง นะครับเป็นเนื้อผงคุกลักแบบ อีกแบบหนึ่งนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยเป็นเนื้อผงคล้ายๆผงกะลาผงอะไรประมาณนี้ที่เขาเรียกนะครับผงเนื้อกะลานะฮะ แล้วก็คุกลักนะครับ อืม อันนี้ได้มาแบบบ้านๆนะครับเขาเลี่ยม โบราณนะฮะนี่ ชุดพระปิตาผมก็เก็บไว้หลายชิ้นนะ เก็บไว้หลายชิ้นนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ย เป่าอย่างเงี้ยผิวหิ่งๆนะครับเนี่ย ปิดตาผู้รอดนะครับ อันนี้นะไม้แกะ บางคนตีผู้บุญผู้อะไรนะอันนี้เป็นพิมพ์ผู้รอดนะครับ ปิดตาหลวงปู่รอดวัดบางน้ำวนนะฮะ ปิดตาหลวงปู่รอดนะครับ ก็แล้วแต่ที่จะตีเอานะ แล้วแต่นะครับ อันนี้ก็ผมเปิดหนังสือดูก็เป็นพิมพ์ปุรอดนะครับ เปิดตำราดู เก่านะครับ เก่า ผิวหิ้งเลยนะฮะ นี่ ไม่แพงมากนะครับ สอบถามกันเข้ามาได้นะฮะ อันนี้ อันนี้ นะ อันนี้ก็ อันนี้ก็เป็นปิดตาพระทับนะครับ เป็นต้นแบบพระปิดตา นี่ก็เคยมาไลฟ์แล้วนะ เรียกปิดตายอดใบสีนะครับ ปิดตาวางบนยอดใบสี ไม่ว่าจะเป็นใบสีอะไรก็แล้วแต่นะครับ งานบวช งานแต่งอะไรเงี้ย ที่มีใบสี เขาก็วาง วางไว้ เขาเรียกปิดตายอดใบสีนะครับ นะ มีห้าองค์นะครับ บางคนเขาเรียกปิดตาพระเจ้าห้าพระองค์นะฮะ พิมพ์ไม่เหมือนกันนะครับ ดูพิมพ์ องค์นี้ก็เป็นเนื้อเมฆสิทธิ์นะครับ นี่ ดูแต่ละพิมพ์ไม่เหมือนกันนะครับ นี่ ไม่เหมือนกันนะ พิมพ์ไม่เหมือนกันนะครับ เนื้อหาก็เป็นพระยุคต้นๆนะครับ เป็นต้นแบบ ของพระปิดตานะครับ นี่พิมพ์ นะฮะ นี่ ขัดสมาธินะฮะ อืม ลองดูนะครับ อันนี้เป็น เสียนแหลมปูจีนนะครับ ปิดตาหลวงปู่จีน นะ นี่ สภาพก็ ผ่านการใช้นะครับ ผ่านการใช้มานะฮะ คุกลักนะครับ เป็นเนื้อผงคุกลักนะฮะ ปูจีนนะครับ อ่า อันนี้เป็นพระบ้านผมนะ เป็นพระพื้นที่จังหวัดชัยนาท อันนี้เป็นพิตาพุงป่องนะครับ เนื้อผงคุกลักนะครับ นี่ดูลัก ลักแต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันนะครับ นี่มีจานหลังเรียกจานเปียก นะครับ ปิดตาหลวงปู่ศุขนะครับ อันนี้ปิดตาเขาเรียกปิดตาพุงป่องนะครับ หลวงปู่ศุขวัดประคองพระคำเท่านะครับ ปิดตาผงคุกลักนะ นี่ ผงคุกลักนี่ครับ เก็บไว้หลายองค์เหมือนกัน ผมก็เก็บไว้หลายองค์นะครับ <coughs> เรามาดูเรื่อยๆ อันนี้ พ่อเงินนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน นะฮะ องค์นี้ก็เหมือนเคยไล่แล้วมั้ง หรือยังไม่แน่ใจนะครับ ไม่แน่ใจนะครับ นี่อันนี้เป็นสี่ชายนะครับ สี่ชายนะพิมพ์ขี้ตาสี่ชาย นะครับ เดี๋ยวนะไม่ชัดแป๊บหนึ่ง ผมพยายามจะให้พี่พี เอฟ ซี ได้ดูแบบ ชัดๆนะครับ นี่ ให้ดูเนื้อหา ดูนะครับดูเกล็ดกระดี่นะครับดูเม็ดแร่ นะฮะ ดูคราบสนิม นะครับคราบสนิมความเก่า นะฮะขึ้นสาแดง ตามซอกนะครับ คราบขี้เบ้า ผ่านศึกสงครามมาเยอะ <laughs> นะฮะ ดูรอยนะครับ รอยหล่อประกบนะครับนี่ พอเงินนะครับพิมพ์ขี้ตา นะ อันนี้นะครับ เนื้อหาก็ เนี่ยพระหล่อเนื้อหาก็ใกล้เคียงกันนะแต่สีไม่เหมือนกันนะ ถ้าสีเหมือนกันหมดทุกองค์ทุกองค์มีอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับเคยมาบอกว่าโอ้โหพระ เหรียญนะครับเป็นพระเหรียญเอามาให้ดูนะครับบางไม่รู้ว่าใครเอามาไลฟ์นะผมก็ไม่รู้เขาเล่าให้ฟังว่าโอ้โห คุณแชมป์ลองนึกดูนะครับ เหรียญนะเอามาไลฟ์นะครับ ต่างวัดต่างที่ต่างภาคกันเลยนะครับเหรียญพศลึกหมดเลย แต่เอามาดูนะครับผิวเดียวกันหมดเลย <laughs> เขาก็บอกเป็นเรื่องที่แปลก นะฮะ ปูรอดเนี่ยผมไม่มีแล้วนะหมดแล้วน่าจะไม่น่าจะไม่เหลือแล้วนะค้นไม่เจอนะ แล้วองค์เนี้ย องค์เนี้ยหยิบสามรอบสี่รอบนะหยิบระวังจับระวังไม่อยากเอาอะไรนะองค์นี้เป็นองค์ที่รักที่สุดนะครับเป็นองค์ที่ที่สวยนะครับ นี่นะฮะ สวยมากนะครับ สวยมากจริงๆนะครับพิมพ์พนมมือนะครับ พิมพ์พิมพ์พนมมือ นะฮะแล้วหูห่วงนะครับหลังองค์นี้เต็มเต็มเลยนะครับ เนี่ยหลังเต็มนะครับแล้วมีเม็ดแร่ขึ้นทุกอย่างนะครับคือครบ ครบองค์ประกอบนะเราเชื่อมห่วงเนี่ยเรียบร้อย ทุกอย่างนะครับ หนังสือนะในหนังสือลงนะครับบางองค์นะยังไม่สวยเท่าแบบนี้เลยนะครับ ยังไม่สวยเท่าองค์นี้เลยนะ องค์นี้นะเป็นดาราได้เลยนะครับ นี่ดูหล่อประกบนะครับ หล่อไม่หนามากไม่บางมากนะครับนี่ นี่ เห็นป่ะ นี่อันนี้พิมพ์ประกบ ก็คือก็คือเป็น เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังเป็นหุ่นเทียนนะครับหุ่นเทียนนะฮะแล้วก็เป็นเบ้าดินเอามาประกบกันประกบกันนี้นะครับเราก็จะเหลือ อ่ารูนะครับเอาไว้เท เทก็คือรูตรงนี้เท เทลงไปในเบ้านะครับเบ้าดินที่เขาประกบกันไว้นะครับแล้วเขาก็ตัด ตัดแล้วก็แต่ง นะครับแต่งช่อนะครับแต่งตะไบนะฮะนี่ นี่ผ่านกาลเวลามาเป็น หลายสิบเป็นร้อยปีนะครับ ดูนะจะให้เห็นนะเบ้าดินนะครับ ก็จะมีคราบดินนะดินดินที่เขา ทำทำเบ้านะครับก็เรียกคราบเบ้านะ เนี่ยคราบเบ้าก็ยังติดอยู่นะครับ เนื้อหาของเขาก็จะมีความย่น ความ เหนอะข้างในนะครับก็คือเป็นดินนะครับ แล้วก็จะมีเม็ดเม็ดกรวดทรายที่อยู่ในดินนะที่ว่าเขาร่อนออกไม่หมดนะ โดนความร้อนสูงๆก็จะกลายเป็นเม็ดแร่นะครับ เป็นเม็ดแร่ถูกเผาไหม้ จะเป็นเม็ดดำๆที่เราส่องอยู่นะครับ จะเป็นเม็ดดำๆนะครับขึ้นมาบนผิวเนื้อนะครับ อยู่ให้เห็นในผิวเนื้อนะครับ บางเม็ดก็อาจจะฝังอยู่ข้างในเนื้อด้านในนะครับเราก็มองไม่เห็น นะครับองค์นี้ก็มีเม็ดแร่ปะปลายนิดๆหน่อยๆนะครับให้เห็นพอสวยงามนิดๆหน่อยนะไม่ใช่แบบเยอะมาก นะครับแต่การการเชื่อมห่วง การวางห่วงวางอะไรนี่ สมบูรณ์แบบทุกอย่างนะครับ องค์นี้ไม่ต้องแต่งตะไบหลังมากนะครับแต่งดู รอยแต่งไม่มากนะครับ หลังเต็มหล่อได้สวยนะครับ หล่อได้สวยนะครับ องค์นี้ดูเหมือนจะมีจานเลยนะแต่จริงๆแล้วไม่รู้ใช่หรือเปล่า เกิดจากการใช้เยอะนะครับ ให้เห็น องค์นี้สวยหูตากระพริบนะหูตากระพริบ นะครับ องค์นี้จริงๆผมเสียดายนะครับก็ เอามาปิดให้พี่เอ้ยเอามาเปิดให้พี่ๆได้ดูกันนะครับเผื่อใครได้ปิดไปก็ยินดีด้วยนะครับราคานะเงินนะครับผมบอกเลยว่า หาได้นะครับแต่ภาพบางทีสวยๆเนี่ยผมขายไปแล้วบางทีก็ไม่รู้จะ หาได้ตอนไหนนะครับ แต่คือความจำเป็นจะต้องใช้เงินมันมีมากกว่าที่จะต้องเก็บพระไว้นะครับ ก็เลยเอาต้องเอาเอามาแบ่ง เอาออกมาแบ่งปันนะฮะให้พี่ได้รับชมกันนะครับ นี่ นะที่ระลึกนะครับ อันนี้ชินราชนะเหรียญพระพุทธชินราชนะครับ เหรียญพระพุทธชินราช หลังหนังสือห้าห้าแถวนะครับ เหรียญพอสวยนะครับไม่จัดว่าสวยมากนะครับกระไหลนะยังติดให้เห็นอยู่นะครับนี่ตามซอก ห่วงเชื่อมนะครับนี่ ตามขอบกระบอกนะเหรียญกระไหลทอง นะฮะเหรียญที่ระลึกนะครับ อืม เหรียญพระปาน พระปานที่ทำเขี้ยวเสือนะครับ พระปาน นะครับนี่ดูวัดนะครับชื่อวัด เหรียญรุ่นแรกนะครับสองสี่แปดสาม แล้วก็น่าจะมีรุ่นเดียวละมั้งนะครับ พระครูพิพัฒน์นิโรธ นะครับธัญกิจนะฮะ ห่วงเชื่อมหูเชื่อมนะครับ ห่วงเชื่อมหูเชื่อม พระปานนะครับ ก็มีอะไรเอามาแบ่งปันให้พี่ๆได้รับชมกันเรื่อยๆนะครับเรื่อยๆนะครับ อันนี้เป็นพระคงนะฮะ เป็นพระคง คงลำพูนนะครับเป็นพระกุนะฮะเนื้อดิน นะฮะนี่ดูให้ให้เห็นเม็ดแร่มวลสารขึ้นนะครับ ให้ดูความคมมิติ พระปานนะครับอันนี้คุด อันนี้เป็นอีกพิมพ์หนึ่งที่หายากนะ เป็นอีกพิมพ์หนึ่งที่หายากนะพิมพ์นี้คือพิมพ์หายากนะครับ เขาเรียกพระตำนานนะพิมพ์นี้คือพิมพ์ที่หายากเขาเรียกคุดชกมวย คุดชกมวยนะครับหรือบางท่านเขาเรียกคุดกำปั้นนะครับ บางท่านเขาเรียกคุดชูมือหลายหลายอย่างนะครับแต่เป็นแต่เป็นคุดนะเนี่ยมีปีกนะฮะ เนี่ยนั่งเป็นพญาครุฑเนี่ย บางคนเขาบอกเป็นคุดกำปั้นเป็นพิมพ์คุดกำปั้นคุดชกมวยคุดชูมือคุดชัยโยอะไรก็คือเป็น เป็นพิมพ์ที่พิมพ์พิมพ์หายากพิมพ์เฉพาะนะครับ เฉพาะแบบนี้ผมก็มีอยู่ไม่ไม่กี่องค์นะองค์สององค์นะครับวันนี้ก็หยิบ หยิบพระที่หาดูยากนะเอามาให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้รับชมกันนะครับ เอามาให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้รับชมกันนะครับ อ่าอันนี้เป็น หลวงปู่ศุขนะครับออกวัดของขอมอันนี้เป็นเนื้อชินตะกั่วนะครับนี่ เนื้อชินตะกั่วโอ้โห อันนี้ขี้กุผิวหิ้งยังอยู่เลยนะครับ อันนี้มีจานนะนี่ระเบิดหมดแล้วนะครับ จานป่ะเนี่ยใช่จานไหมเนี่ยมองจะไม่เห็นแล้วนะครับ ผิวพรรณแห้งจนระเบิดหมดแล้วนะ หน้า หน้าจะระเบิดหมดแล้วนะครับเนี่ย ดูข้าง อ่านะครับ ก็หมดนะเดี๋ยวเรามาดูเครื่องรางกันบ้างนะครับ อันนี้เป็นสิงห์ เรียกโคจสิงห์ปากเป็ดปากเป็ดนะ อันนี้ตัวไม่ใหญ่นะครับตัวไม่ใหญ่ ผมจะเทียบกับเหรียญบาทให้ดูนะครับ เทียบกับเหรียญบาทให้ดูนี่ อันนี้เอาไซส์เล็กๆมาให้พี่ๆได้ดูกันนะครับ อันนี้เป็นปากเป็ดหลวงพ่อเฮง ครับ บางคนเขาเรียกสิงหัวมังกร หัวมังกรปากเป็ดนะครับนี่ สภาพไม่ได้ใช้เลยนะครับ ไม่ได้ใช้เลยนะฮะ ไม่ได้ใช้เลยนะครับ ให้ดูที่พุทธศิลป์นะครับ ไปดูที่พุทธศิลป์ดูการแกะนะครับนี่ผมจะดูให้ดูนะฮะ ดูการแกะนะ อันนี้สัมผัสนะ เป็นงานะครับ แค่จับก็เหลืองแล้วนะครับ ไม่ได้ใช้นะครับ ไม่ต้องไปคล้องใช้ให้เหลืองให้ช้ำ นะครับ อันนี้เซียนเล่นแบบนี้นะ เดี๋ยวนี้นะครับ เหลืองๆก็ ต้องดูนะครับว่าเหลืองยังไงนะฮะ วันนี้เอาไซส์เล็กๆนะครับ อันนี้ก็เคยไลฟ์แล้วนะ อันนี้เป็นองค์คตนะฮะ พ่อปานบางกระสอบนะครับ นี่ นะฮะ เข้าประมาณเหรียญบาทนะครับ องค์คตประมาณบางกระสอบนะครับ ตอนนี้ถักเชือกลงรัก กันแตกไว้นะครับ กันแตกไว้นะฮะ เพราะว่าไม้เขาเป็นราก เป็นรากไม้นะครับเนี่ย เป็นรากไม้นะครับ เป็นรากพวกไม้พุทธพวกอะไรเงี้ยครับ อ่า อันนี้นะครับ เล็กๆเหมือนกัน อันนี้เป็นเขานะครับ แกะ เป็นวัวธนูนะครับ เป็นเขานะครับ เขา นะครับ เนี่ย ไซส์มินิทั้งนั้นเลยนะครับ นี่เก่ามากนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู นี่ ถ้าส่องนี่จะหลงรักเลยนะครับ ถึงความเก่านะฮะ เก่าจริงนะครับ หัวธนูพ่อน้อยนะครับ อันนี้ก็ราคาแบ่งปันนะ เอาไม่แพง นะครับ ลั่นลั่นนะนะ เก่าถึงยุคนะครับ เก่าถึงยุคนะฮะ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ นี่ ตัวนี้ก็เก่านะครับ หมดแล้วบุรอดผมก็จะไม่มีแล้วนะ หมดแล้ว นี่เล็กก็เหรียญบาทนะครับ อันนี้เหรียญหนึ่งบาทนะครับ กดจะสิง นะฮะ ดูเชือกนะครับ ดูเชือกเอาแล้วกัน เนี่ยดึงไม่ออกนะเชือก ดึงออกก็ขาดเลยนะครับ รอยเขา ทำไว้ใช้นะ ผมไม่รู้ว่าเขาอะไรยัดใส่เข้าไป อันนี้ตัวเล็กนะ แล้วเขาก็ เหมือนคล้ายๆอุดข้างเอาไว้ข้างในนะครับ คดปูรอด คดกระสิงปูรอดนะครับนี่ ก็วันนี้ก็มีไม่กี่องค์นะครับ พระเอามาแบ่งปันกันมีไม่กี่องค์นะครับ ก็ ให้พี่พี่ เอฟ ซี นะครับ ได้ ลองดูกันนะครับ ว่าชอบชิ้นไหนชอบอะไรนะครับ ชอบชิ้นไหนชอบพระอะไรนะครับ ราคาผมซื้อมาตอนนี้ก็เปิดเปิดแบบแบ่งแทบจะเอาเอาทุนคืนนะครับ ก็คือแทบจะไม่ได้บวกกำไรเลยนะครับ บางทีก็ขอแค่ค่า ส่งเล็กๆน้อยๆนะครับ สีช้าห้าร้อยนะครับ บางชิ้นเก็บไว้เป็นสิบปี เก็บไว้เป็นสิบปีนะครับ ให้พี่ พี เอฟ ซี ได้ดูกันนะครับ อยากได้ชิ้นไหนก็แอดไลน์มานะครับ โทรมาสอบถามนะครับ ว่าราคายังไงราคาแบบไหนนะครับ ก็ยินดีรับทุกสายนะครับ ยินดีรับทุกสายนะครับ ขออย่างเดียวนะครับ อย่าปิดผมเล่นนะครับ อย่าปิดผมเล่น อย่าจองทิ้งนะครับ ไม่ไม่ เอาเปรียบกันไม่รังแกกันนะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ สวัสดีครับ